เจ้ากุมารจีน อัญมณีแห่งวงการไก่ชนพม่าสมัยใหม่ ในชั่วโมงนี้ หากพูดถึงพม่าสายตีที่มีค่าตัวและการจ่ายลูกที่ร้อนแรงที่สุด คงไม่มีใครเกินเจ้ากุมารจีน สังกัดชัยยันฟาร์ม เสี่ยโอ ไก่ชนที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์หล่อเหลา แต่มาพร้อมสถิติการชน และพันธุกรรมระดับพรีเมียม ที่ส่งต่อถึงลูกหลานจนกลายเป็นกระแส fever ทั่วประเทศ หนึ่ง. ที่มาและสายเลือด รากเหง้าแห่งแชมป์ เจ้ากุมารจีนเป็นผลผลิตจากการคัดสรรสายเลือดอย่างพิถีพิถัน โดยมีจุดเริ่มต้นจาก พี ที Farm เสี่ยไพฑูรย์พ่อเจ้าเหยียจูเนีย สายเลือดมหานคร บิ๊กกัก แม่เหยียสนัน ซึ่งถือเป็นสายเลือดตั้งต้นที่มีความคมและเบอร์แข้งเป็นเอกลักษณ์ แม่ สายเลือดพม่าที่เน้นความแม่นยำและการเอาตัวรอด สถานะปัจจุบัน ย้ายค่ายสู่ชัยยันฟาร์ม เพื่อทำหน้าที่เป็นพ่อพันธุ์หลัก และกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักพัฒนาสายพันธุ์ทั่วประเทศ สอง. วิเคราะห์เชิงชน คม เร็ว แรงลึก เชิงชนของเจ้ากุมารจีนถูกวิเคราะห์เป็นต้นแบบของพม่าสมัยใหม่ที่ครบเครื่อง ลูกเตะสกัด มีจังหวะการเตะสกัดที่แม่นยำ ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ไม่ให้เข้าถึงตัว เบอร์แข้ง ตีลึก แผลคม โดยเฉพาะแผลหูและตา ซึ่งเป็นแผลอันตรายที่ปิดเกมได้รวดเร็ว ไอ คิว เป็นไก่ที่ฉลาด มีการใช้หัวจิตหัวใจในการคุมเกม ไม่ปะทะตรงๆ แต่จะหาจังหวะโต้กลับด้วยความรวดเร็ว รัวเป็นชุด การเอาตัวรอด มีการขยับและจัดระเบียบร่างกายได้ดี ทำให้คู่ต่อสู้หาเป้าตีได้ยาก สาม. ผลงานและการสร้างประวัติศาสตร์ เจ้ากุมารจีนไม่ได้เป็นเพียงไก่ชนที่เก่งแค่ในสนามซ้อม แต่มีสถิติแชมป์การันตี แชมป์เงินล้านสองสมัย ผลงานที่โดดเด่นที่สุดคือการคว้าชัยในศึกชิงเงินรางวัลรวมกว่าหกล้านหกแสนบาท การจ่ายลูกเป็นพ่อพันธุ์ที่ถ่ายทอดพันธุกรรมได้นิ่ง ถอดแบบพ่อมาเป๊ะ โดยในปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ลูกๆของกุมารจีนสามารถคว้าแชมป์สนามมาตรฐานได้มากมาย สี่. ทายาทระดับซูเปอร์สตาร์ข้อมูลอัปเดต สองพันยี่สิบหก ความสำเร็จของเจ้ากุมารจีนวัดได้จากค่าตัวทายาทที่พุ่งสูงลิ่ว เจ้ามังกรไฟ ทายาทตัวกลั่น ดีกรีแชมป์ สองจุดสอง ล้านบาท ที่มีสไตล์การชนดุดันเหมือนพ่อ เจ้ากุมารดำย้ายค่ายด้วยค่าตัว สองแสนห้าหมื่น บาท เจ้ากุมารแดง อีกหนึ่งทายาทสายตรงที่มีค่าตัวสูงถึง สามแสน บาท บทสรุป เจ้ากุมารจีนไม่ได้เป็นเพียงไก่ชนที่มีค่าตัวแพง แต่คือความหวังของนักพัฒนาสายพันธุ์พม่าในยุคนี้ ด้วยพันธุกรรมที่ชัดเจน ทั้งเบอร์แข้งที่รุนแรง และ ไอ คิว ที่ฉลาดหลักแหลมทำให้ชื่อของกุมารจีนจะยังคงถูกจารึกไว้ในฐานะ สุดยอดพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกดีที่สุดในยุค สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก